กัด กัดนี่ตัว อยู่ไม่อยู่ได้ไงเล่าอยู่ อุ้ยกัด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  อยู่ กัดครับทุกทียังไม่ใช่ อยู่ก็สวัสดีนะทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะวันนี้ก็ อยู่กันที่บ่อปลาช่อนนะครับ แต่เป็นบ่อธรรมชาตินะ ก็บ่อนี้นะครับ เราเคยมากันอยู่2 ครั้งนะครับ ประมาณสัก4 เดือนที่แล้วนะ ที่มาตกเท็กซัสนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ พอดีน้ำจืดมันลงนะครับ เขาก็คิดว่ามันน่าจะมีปลาช่อนนะก็เลยมาตกกันนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวลุยกัน ก็ชุดที่ใช้ก็ชุดเดิมนะครับ ชุดเดิมอีกแหละ <laughs> บาซอนนะครับ ชุดบาซอนกับเราอัลฟาเอ็ดวีนะครับ สาย 1.5 นะ เดี๋ยวเช้าๆนี้ผมจะเล่นเป็นพวก เหยื่อ พวกกระดี่ยางก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเรามาเราก็เท็กซัสอย่างเดียวเลยนะ นี่เดี๋ยวใช้เป็นกระดี่โจ๊กเกอร์ก่อนนะ เดี๋ยวลุยกันนะครับ วันนี้มากันน่าจะ6 คนนะครับ 6 คนนะครับวันนี้ มาหาปลาช่อนกัน โอเคลุย เดี๋ยวเริ่มที่โจ๊กเกอร์ก่อนเลยนะครับ ตีกลางบ่อได้มานะ เนี่ยบ่อก็ มีบางที่นะครับ มันก็เป็นจังหวะที่ มีสาหร่ายนะ บางที่ก็ไม่มีนะครับ ก็ต้องลองตีดูนะ เพราะว่าเบ็ด2ทางนี่ โอกาสติดสวะใต้น้ำค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ สังเกตอยู่นะ สังเกตปลาจิบอยู่นะครับ นี่ครับมันมีสาหร่ายข้างล่างมีสาหร่ายนะครับ โจ๊กเกอร์เราอาจจะไม่ได้ผลนะสำหรับ กับบ่อลักษณะแบบนี้นะ ว่ามัน เบ็ดล่างนะครับ โอกาสมันติดเยอะนะ เดี๋ยวลองใช้อยู่สักพักนะครับ เดี๋ยวใช้ไม่ได้ไม่ มันถ้ามันไม่โอเคเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับ มีสาหร่ายนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนที่มามัน สาหร่ายมันไม่มีนะ แต่รอบนี้มันมีนะครับแสดงว่าน้ำมันตื้นแล้วก็ แสงมันส่องถึงข้างล่างนะครับมันก็เลยเกิดสาหร่ายนะสังเคราะห์แสงได้นะครับ มีทฤษฎีด้วยนะผม อ่ะเดี๋ยวเป็นมุมเอก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นเบ็ดบนนะครับเบ็ดบนก็ ลดสวะได้นะสวะข้างล่างนะครับ
สวะเยอะนะเยอะกว่ารอบแรกนะรอบแรกมากันรอบนั้นไม่ค่อยมีสวะรอบนี้มีสวะ ก็นะก็หาป้ากัน เงียบ ยังแล้วก็ยังไม่มีกันสักตัวเลยแล้วก็ยังไม่มีใครได้ขึ้นมา
ก็เปลี่ยนบ่อนะครับ บ่อยอตกมันบ่อในนะนู่นเลยครับมันไม่ค่อยกัดนะครับ น่าจะเป็นที่อากาศนะก็เลยลองมาขยับดูบ่อนี้นะครับ น่าจะโดนนะแต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น Texas Rig นะครับ ตะกั่วทางสเตน5 กรัมนะครับกับปลายาง3 นิ้วนะครับ น่าจะใช่ อู้กัดครับกัดแล้ว คันเด้งเลย โอ้โห กัดตึกเลย กัดตึกเลยกัดตึกเลย กัดเลยนะครับกัดสั่นนี้ เรียบร้อยสายขาดอีกแล้ว อุ้ยกัด กัดนี่จุกเห็นแล้วเปล่า อยู่สายวิ่ง อยู่ไม่อยู่ได้ไง ได้ไงเล่าอยู่ดิครับอยู่ได้ไงครับ ดูดิ ได้แล้ว ตัวไม่ใหญ่นะแต่กัดโหดมาก โอ้สุดท้ายมันรอดจาก ปลายางสี หางเลมอนนะครับเนี่ยปลาช่อน โอ้ยวันนี้ยากจริงๆนะครับโคตรยากเลย ยากจริงๆนะครับเนี่ย ช่อนบ่อกุ้งนะอันนี้เป็นบ่อกุ้งนะครับ ช่อนธรรมชาติที่มันกระโดดเข้ามานะครับมันติดคลองนะ ตัวไม่ใหญ่อะนึกว่าตัวใหญ่ เก็บเดี๋ยวเก็บ
มาแรงเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรพลูคาวผสมเห็ดลิ้นจือตรา NK15 NK15 มาพร้อมกับโปรโมชั่นเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรพลูคาวผสมเห็ดลิ้นจือตรา NK15 สำหรับท่านที่สั่งซื้อเครื่องดื่มน้ำสมุนไพร NK15 วันนี้1ขวดราคา380 บาท ปรับปรุงเลยเครื่องดื่ม NK NK 1ขวดฟรีไปเลยซื้อ1แถม1ซื้อ12ขวดแถม12ขวดฟรีไปเลย สนใจสั่งซื้อได้ที่บ่าวเนตร 081 130 0843 ย้ำ 081 130 0843 โปรดีๆแบบนี้รีบโทรหาบ่าวเนตรด่วนนะครับ
กัดอีกแล้ว
ไม่รอด ไม่มีแล้วรอดเว้ย
อุ้ยกัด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 
เฮ้ยกัดเว้ย
โอ้ยตัวที่สอง เฮ้ยตัวนี้ไซส์สวยนะครับ ช่อนบ่อกุ้ง เฮ้ยตีล้อหญ้าเลย อยู่ตามหญ้าหมดเลย ปลามันอยู่ตามหญ้านะครับตีเลาะหญ้าอย่างเดียวเลยนะครับ ได้มาหนึ่งตัวตัวนี้น่าจะ สวย กับเท็กซัสนะครับ กว่าจะได้แต่ละตัว <laughs> ยากมากวันนี้ ก็ไซส์สักครึ่งโลบวกๆนะครับ อ้วนนะ กัดอยู่ตามหญ้านะครับเดี๋ยวลอง ไล่ล้อตีตามหญ้าเอานะครับ เด็ดจัด ช่อนบ่อกุ้ง <laughs> ก็บ่ายโมงแล้วนะครับก็กินข้าวกินปลา ลุยกันต่อ อันนี้น้ำมันลงนะครับเพราะว่าที่นี่มันเป็นน้ำขึ้นน้ำลงนะ เห็นนะครับตรงนี้คือพวกนี้มันจะเป็นวัง ตรงนี้จะเป็นร่องนะครับ แล้วตรงข้างบนมันจะตื้นนะตรงกลางตื้นเห็นเนินเลย มันก็จะเป็นร่องเป็นร่องนะครับทีนี้ ปลามันก็น่าจะอยู่ในร่องนี้แหละถ้ามันมีตัวนะ แต่ พวกเศษไม้เศษอะไรมันเยอะนะครับ ก็เลยใช้เป็น Texas Rig นะ เพราะตีพวกกระดงกระดี่นิดไม่น่ารอดนะครับ กัดไหมกัดไหม <coughs> หมายแบบนี้ก็ถ้าเท็กซัสนะ กัดแล้วไม่ต้องส่งนะครับกัดแล้วฟองวัดได้เลยนะ เพราะว่าอุปสรรคเยอะนะครับเมื่อกี้ที่เมื่อเช้าที่มาตกก็ มัวส่งนะครับเข้าไม้เรียบร้อย โอ้กัดครับตึกเลยตัวนี้ใช่นี่ อยู่ครับโอ้ นี่แดดออกนะปลาเริ่มกัด อุ้ยเสียดาย ฟองแตกเลย นี่ครับน้ำมันลงนะปลาจากที่ของบนมันก็ลงมาอยู่ล่างกันหมดนะ อู้เสียดายนะครับ
ปล่อยไปเถอะ ปล่อยปลายุบไปแล้วเขาบอกว่ายุบกลับบ้านแล้ว แหมเห็นได้น้อยหน่อยปล่อยทิ้งเลยนะ เนี่ยอยู่ในกระชังพ่อเนี่ย แย่งเขาเลยนะไม่รู้ว่าตัวไหนจำไม่ได้แล้ว เอาไปเลยเอาไปเลย กลับแล้ววะ ยังเดินเล่นก่อน
ก็วันนี้นะครับก็ค่อนข้างทุลักทุเลนะสำหรับวันนี้นะปลาก็ได้น้อยมาก ผมได้แค่2ตัวนะครับแต่ก็พอมีกัดบ้างนะแต่ตอนเนี้ยเมื่อกี้ ฟ้าเปี้ยงเลยนะครับก็ต้องพอแล้วนะเมื่อเช้าก็ครึ้มเบ็ดตอนบ่ายแดดออกแป๊บนึง ปลาก็ไม่ค่อยกัดนะครับก็ โอ้วันนี้แย่มากนะทริปนี้ โอเคนะครับก็ถ้าก็ขอขอบคุณนะครับนานาทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะถ้าชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ